เบสคำสิงห์ชวนพระเอกดังช่อง7มาเต้นสุดมัน ล่าสุดนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่เรียกได้เลยว่าเป็นสายแดนตัวจริง ไม่ว่าจะไปกองถ่ายละครที่ไหน ก็จะชวนพี่ๆในกองมาเต้นด้วยกันเพียบ อย่างล่าสุดได้ชวนพระเอกจากทางช่อง7อย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลเข้ามาร่วมสัมภาษณ์ในรายการรถรับผู้ EP 9 ตอนเข้มหัสวีจีบพระเอกตัวตึงช่อง7 vs ตัวตึงช่องวัน เราดวลเต้นกันไหม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนที่เต้นก็คงจะเป็นแค่สาวเบสคนเดียวเท่านั้น ส่วนหนุ่มเข้มหัสวีก็ยืนนิ่งๆ เก๊กท่าหล่อๆ ซึ่งทำเอางานนี้แฟนคลับเองก็กรี๊ดกราดในความน่ารักของทั้งคู่ โดยสาวเบสเองก็ได้ระบุข้อความประกอบคลิปนี้ว่ารถรับผู้ EP 9 ขอบคุณพี่เข้มค่ะ ไม่เต้นแสดงว่าตัวตึงช่อง7ไม่สู้ตัวตึงช่องวัน ทำเอางานนี้แฟนคลับแห่ชื่นชมมากมาย อาทิ ว่างๆ พี่เบสลองชวนพี่เข้มมาไลฟ์คู่กันสิครับ สนุกแน่นอน พี่เข้มคุยเก่งนะ เอ็นดูพี่เข้ม shot feel ไปแล้ว ปกติเข้มไม่นิ่ง เจอน้องเบสตัวตึงกว่านิ่งมากค่ะ พี่เข้มเต้นมันเกิน เบสยืนนิ่งเลย พี่เข้มสู้พี่เบสสิคะ เข้มบอกต่อให้ก่อน เดี๋ยวน้องเจอของแท้น่ารักมากๆ คู่นี้น่ารักแบบสุดๆ หูยน่ารัก พี่เข้มก็เก็บทรงอยู่ ยืนนิ่งทำไมจ๊ะ เจอตัวน้องเบสตัวตึงอันนิ่งเลย และอีกมากมายนั่นเองค่ะ ขอชื่นชมจริงๆว่าคู่นี้ดูน่ารัก เป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากๆ แต่ก็ไม่กล้าจิ้นมาก เพราะหนุ่มเข้มหัสวีเองก็มีคู่จิ้นสุดฮอตที่อยู่ด้วยกันและมีบ้านคู่ อย่างสาวมุกดานรินทร์รักอีกคนจึงทำให้ดูนิ่งๆแบบนี้หรือเปล่าคะ ยังไงก็รอดูละครทั้งคู่อยู่นะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และเข้มหัสวี
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ